ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมในเกม Roblox แบบ Two Piece กันอีกเช่นเคยนะ ซึ่งวันนี้ผมจะมาทำคลิปที่ทุกคนรอคอยนะครับผมสำหรับคลิปในการแจกผลนะ ผมก็จำได้แล้วครับผมว่าจีนี้อยู่ EP ที่เท่าไหร่ คราวนี้จะไม่ได้ไปแจกหนักมากนะครับผมแจกนิดเดียวนะครับเพราะว่า ruby ฟาร์มไม่ทันนะอันนี้ผมมาต่างจังหวัดนะครับผมเลยไม่ได้ฟาร์ม ruby ทิ้งไว้นะ สำหรับคลิปแจกผลวันนี้ผมก็จะมาแจกนะครับผมผลก็อยู่ตรงเกาะแรกนะ สำหรับกฎการแจกนะครับผมก็กดไลค์แล้วกดติดตามมานะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะทิ้งลิ้งค์เซิร์ฟวีไว้ให้นะไม่ต้องพิมพ์แอชชี่มานะครับผมจะทิ้งลิ้งค์เซิร์ฟวีไว้ให้เลยนะ กดลิ้งค์เซิร์ฟวีเข้ามาได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลนะครับผมเดี๋ยวผมจะทยอยสุ่มไปเรื่อยๆนะเพราะว่าอันนี้ผมเล่นในโทรศัพท์มันไม่มีคอมนะครับผมเลยสุ่มได้นิดเดียวนะ ผมก็จะทิ้งลิ้งค์เซิร์ฟวีไว้ให้นะครับผมในใต้คอมเมนต์หรือไม่ก็ลิงก์ไว้ในใต้ นะครับในนั่นแหละใต้ผมไม่รู้กันนะใต้อะไรนะทุกคน ก็ลองหากันดูนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ สำหรับแจกผล EP นี้ผมก็ทยอยแจกเรื่อยๆนะครับผมทยอยสุ่มทยอยแจกเรื่อยๆนะเพราะว่าผมไม่ได้เล่นในคอมนะครับถ้าเล่นในคอมมันจะ สุ่มผลได้ง่ายกว่านี้นะ ถ้าเกิดผมสุ่มผลเจอผล rare ผลรุ้งอย่างนี้นะครับผมก็จะทำกิจกรรมเหมือนเดิมนะครับผมให้ตอบคำถามหรือไม่ก็เอาไปซ่อนตามเกาะแล้วก็ให้หากันเหมือนเดิมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ